พระอาจารย์คะพอดีว่ามีคำถามจากญาติธรรมฝากมาถามเจ้าค่ะ
นะ
ขออนุญาตอ่านนะคะพระอาจารย์ เขาถามมาว่า โยมทำงานที่ต้องใช้ความคิดวางแผนวิเคราะห์ บริหารจัดการและแก้ปัญหาต่างๆ มีความกดดันต้องแข่งกับเวลาทำให้ยากที่จะปล่อยวางและอยู่ในปัจจุบัน ควรแก้ไขหรือวางใจอย่างไรดีคะ เพื่อให้การเจริญสติดีขึ้นค่ะ
ไม่ต้องแก้ไข
ค่ะ
ไม่ต้องแก้ไข แค่วางใจเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ เรียนรู้กับการทำงานนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะได้ช่องของมันเอง ความคิดไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไร คิดไม่ได้ความคิดไม่ได้ผิดอะไร มันผิดที่เราไม่รู้ ไม่รู้เท่าทัน ถ้าเราถ้าจิต ที่มีองค์ของสติคอยคอยเลี้ยงอยู่ มีสมาธิคอยเลี้ยงอยู่ คิดได้ ไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่คิดไม่ได้ มันจะมีมันมีฐานฐานผู้รู้อยู่กับ การคิดต่างๆไม่เลยเถิดคิดคิดไปเถิดมันจะมีภาวะ ภาวะหนึ่งที่คอยคอยเห็นอาการพวกนี้อยู่ ไม่ทราบว่าคนที่หามาเขามาถึงจุดนี้หรือยัง คิดได้ คนคิดไม่ได้ผิดอะไรนะ
ค่ะ
คนคิดคนคิดเป็นขันธ์ตัวหนึ่ง คิดได้ แต่เพราะว่าเราไปจับ ไปเอาความคิด เป็นของเรานี่ อันนี้อันอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าอาตมาแนะนำให้ให้ว่าไม่ต้องไปแก้ไข แต่ให้เรียนรู้ เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เรียนรู้กับการที่ว่าเราคิดไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรพวกนี้เรียนรู้ เดี๋ยวจิตเขาจะฉลาดเอง ถ้าไม่เรียนรู้เราคอยแต่แก้ไข เราจะไม่ฉลาด คอยเรียนรู้กับกับกับสิ่งที่มันมันติดอยู่เนี่ย จะรู้เรื่องกับอาตมาหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คอยรู้เรื่อง คอยเรียนรู้กับสิ่งที่เราเรากำลังติดเนี่ย ค่อยแงะออกมา ค่อยแงะออกมา เออ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ก็มีคำถามฝากมาอีกนะคะพระอาจารย์ เขาถามว่า เอ่อถ้าร่างกายเราอ่อนเพลียหรือไม่สบาย เราจะหลุดบ่อย มีวิธีหรือเทคนิคอะไรให้เราไม่หลุดบ้างไหมคะ หลุดของหนูหมายถึง อาจจะหลุดกายกรรม วจีกรรมนะคะ
เออ มันยิ่งหลุดมันยิ่งดีแล้ว เราก็จะได้เรียนรู้ไอ้ภาวะหลุดนั่นแหละ แล้ววันหลังมันจะไม่หลุด เข้าใจไหมเนี่ย คอยเรียนรู้ มันจะมีช่องให้เรา ให้เรา ให้เราได้เห็นเองแหละ เราคอยเรียนรู้อาการพวกนี้ เมื่อกี้มันหลุด เราจะทำยังไงต่อ จิตนี่พูดไม่ใช่คำพูดตรงนี้นะ จิตเขา เขาจะเริ่ม เริ่มวิจัย เริ่มวิจัยสภาวะที่ ที่ ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะได้ช่อง เขาจะได้ฉลาดเอง ถ้ามัวแต่มาถามคนนั้นคนนี้แล้วคอยไปทำ จิตเขาจะไม่ฉลาดเอง เขาจะไม่เกิดภูมิ ภูมิธรรมของ ของ ของจิตเอง จิตก็จะไม่แจ้ง ถ้าอาตมาใช้ ใช้ ใช้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้คนอื่นจะใช้แบบอาตมา อาตมาไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะ อาตมาคอยเรียน แม้แต่ทุกข์ อาตมาก็ไม่ปฏิเสธ อาตมาเรียนรู้ รู้จักทุกข์ รู้ เรียนรู้จักทุกข์บ้าง เรียนรู้จักสุขบ้าง เรียนรู้จัก อุปสรรคต่างๆนั่นแหละ แต่ละวัน แต่ละวันอาตมา อาการอะไรมันเกิดขึ้น อาตมาไม่ปฏิเสธ อาตมา ใช้ใช้สภาวะที่มันเกิดขึ้นน่ะ คอยเรียนรู้ คอยเรียนรู้ เรียนรู้ แล้วจิตเขาเติบโตขึ้นเอง เขาจะมีช่อง เขาจะรู้จัก เขาจะรู้จักอาการพวกนี้เอง เขาจะอยู่กับมันเป็นเอง ถ้าอาตมาพูดพูดไปแล้วมา มา มาแค่ เออ ฉันเข้าใจ แต่ใจมันเข้าใจด้วยหรือเปล่าล่ะ มันออกจากทุกข์ได้ไหมล่ะ ต้องเอาจิตของโยมทั้งหลาย ใจของโยมทั้งหลาย คอยเรียนรู้อย่าปฏิเสธอะไร คอยเรียนรู้สภาวะต่างๆ ให้จิตเขาเกิดปัญญาเขาเกิด เกิดภูมิธรรมของเขาเอง แล้วมันจะเป็นปัจจตัง มันจะหายสงสัย มันจะได้มรรค ได้ทางเดินของจิตเอง พอเข้าใจเนาะ
กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ มีอีกคำถามหนึ่งค่ะพระอาจารย์เขาถามมานะคะ บอกว่า มีวิธีง่ายๆที่จะชวนให้คนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม หรือไม่ศรัทธาในธรรมะ สามารถทำให้เขาพ้นจากทุกอุปทานไหมคะ
จะพ้นจากอุปทานเลยเหรอ พ้นพ้นจากอุปทานเนี่ยมันยากนะ แต่ถ้าให้ให้เขามีศรัทธา มีวิธีไหนให้เขามีศรัทธามาเรียนรู้ศาสนา มาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย มีวิธีหนึ่ง ที่เป็นวิธีที่เราไม่ต้องอะไรมาก เราต้องทำตัวอย่างของเราให้เขาเห็น สมมุติ อาตมาเคยเป็นคนอย่างเงี้ย เกกมาเลยเกเรละพออาตมามาศึกษาแล้วเนี้ย อาตมาเปลี่ยนตัวเองได้ อาตมาไม่พูดอะไร ไม่ได้ไปสอนใคร แต่คนที่เขาเห็น เห็นว่าเรา เราเปลี่ยนตัวเองได้ จากเราเป็นคนไม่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 ค่อยเอาไหนอย่างเงี้ย พอเรามาศึกษาเรื่องนี้ ใช้การ ใช้ตัวเองนี่แหละ เป็นสื่อ สมมติว่าเราจะพูดดีขนาดไหน พูดชักชวนเขาดี ชักแม่น้ำทั้งห้าทั้งร้อยทั้งแปดอะไรมานะ แต่ตัวเราเองล่ะ ยังเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลย เราพูดดี แต่เรายังขี้โกรธ ขี้โลภ ขี้หลงอยู่อ่ะ เหมือนเขาที่เขาเปรียบเทียบญาติโยมใส่ชุดขาว ซาลาเปา ที่บอกซาลาเปา ซาลาเปาน่ะ มันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ เราพูดดี แต่พฤติกรรมเราล่ะ ไอ้พฤติกรรมเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะชักชวนญาติโยมทั้งหลาย คนที่เขาไม่ศรัทธาทั้งหลาย เขาจะมาศรัทธาเอง เรายืนให้เขาเห็นได้ไหม ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม บางทีไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย อาตมาได้ยินบ่อย ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเป็นเจ็ดวันบ้างเดือนบ้าง พอกลับมาถึงบ้าน เห็นสามีเห็นลูกบ่นยับเนี่ย <laughs> มันเป็นธรรมตรงไหน พระก็เหมือนกัน พูดธรรมะชอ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  ฉันไม่ยึดมั่นถือมั่น ลงธรรมาสน์มา รองเท้าหาย นั่นแหละเป็นไง ใครเอารองเท้ากูไปวะ เนี่ย มันต้องพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น ตัวเราต้องเปลี่ยนแปลงให้เขาเห็น จากเราร้อนอย่างเงี้ย พอเรามาภาวนาเรามาศึกษาแล้ว เราเย็นน่ะ เราสามารถเยือกเย็นให้เขาเห็นได้ อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่ชักชวนเขาดีที่สุด นะ <laughs> เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนตามเรามาเอง เนาะ
แล้วตัวทุกอุปทานนะคะพระอาจารย์
อุปทานนี่มันต้องอรหันต์ต้นกา <laughs> ถึงจะหมดอ่ะ <laughs> คิดเอาไม่ได้ พูดเอาไม่ได้ อธิบายเอาไม่ได้ จิตมันต้องถึง จิตมันต้องเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริง ความเป็นจริง เห็นความเป็นจริง เห็นยังไง เห็นว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริง มันเห็นจริงๆ ลองกลับมาดู มาเรียนรู้รูปนามให้บ่อยๆ เห็นบ่อยๆเถอะ มันเห็นจริงๆ อาตมายืนยันได้ อาตมาเห็นอย่างนี้ มันไม่มีอะไรมีอยู่จริง เอาว่า เอาง่ายๆอ่ะ เอาแบบมันเห็นภาพเนี่ย ก่อนเราเกิดมาเนี่ย เราอยู่ที่ไหน ก่อนที่พวกเราจะเกิดมาเราลองนึกย้อนมาดิเราอยู่ที่ไหนเรามีตัวตนอยู่ที่ไหน แล้วเราตายไปแล้วอ่ะ เราจะไปอยู่ที่ไหน เรามีเฉพาะแค่ตอนนี้ตอนที่มีชีวิตอยู่นะ ต้นมันก็ไม่มีปลายมันก็ไม่มี ใช่ไหม ที่ทุกคนนั่งกันจ้อหน้ากันอยู่เนี่ย สุดท้ายไปสู่ความไม่มี เบื้องต้นมันก็ไม่มีเบื้องปลายมันก็ไม่มีมันมีแค่ขนาดนี้ สุดท้ายมันไม่มี ธรรมะแท้ๆคือความไม่มี เนี่ย <laughs> ถ้าจิตมันแจ้งในความไม่มีเมื่อไหร่นั่นน่ะ มันจะถึงจะละอุปทานได้ พูดให้ฟังก็แล้ว คิดเอาก็แล้วถ้าจิตมันไม่ไปเห็นภาวะนั้นนะไม่มีทางไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ <laughs> พอเข้าใจเนาะ มีทางเดียวกลับมาเรียนรู้ตัวเอง
อ๋อ
กลับมาเรียนรู้ตัวเองเดี๋ยวมันเห็นเอง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ มีคำถามมาทางแชทค่ะพระอาจารย์สักครู่นะคะ ค่ะพระอาจารย์ คำถามว่าการขยับมือเพื่อให้รู้ตัวสามารถช่วยลดความเครียด หรือความวิตกกังวลในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
ได้ทำไมจะไม่ได้อ่ะ เมื่อจิตมันละอารมณ์แล้วมันกลับมาอยู่กับมือเนี่ย มันจับได้ทีละอย่าง จิตเราจับได้ได้ทีละอารมณ์ พอพอเห็นอารมณ์เห็นความเครียดเห็นความเบื่อเห็นความเซ็งพอกลับมาอยู่กับกายอ่ะการเดินสมถะนั่นแหละกลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับลมก็ตามอ่ะมันก็ทิ้งอารมณ์ตรงนั้นไปมันมาอยู่กับตรงนี้ มันก็ไม่มีความเครียดเพราะมันไปไปจับความเครียดความเครียดมันก็สลายไป ความเครียดมัน มันไม่ได้อยู่อยู่ตลอด มันไม่ได้อยู่ตลอดของเกิดเป็นของของดับ มันช่วยได้อย่างนี้แหละ พอเข้าใจว่าพอพออาตมาจับงี้แล้วปล่อยอันนี้มามาจับอีกอย่างอันนั้นก็ถูกปล่อยไปโดยโดยปริยายพอเรากลับมาอยู่กับกายเรามากลับมาอยู่กับกายอารมณ์แล้วก็ถูกละไปโดยปริยาย มันก็หายเครียดไปปริยาย มันก็เหมือนกับเราเดินสมถะเราเดินสมถะ แต่มันเป็นแค่ชั่วคราวนะ
ค่ะ มีคำถามทางแชทนะคะว่าติดเพ่ง แก้อย่างไรคะ
ปล่อย <laughs> ปล่อยให้ทุกสิ่งทำงาน แล้วคอยดู นี่แหละอาตมาก็ว่าอยู่เมื่อกี้นี่แหละ คนติดดีมันไปยากนะ เพราะอะไร ทำไมถึงเพ่งรู้หรือเปล่า เพราะกลัวหลุดบ้าง กลัวหลงบ้างนั่นแหละ จะเอาดี จะเอารู้อย่างเดียว จะเอารู้อย่างเดียวนั่นแหละ มันเลยไปเพ่ง อย่าติดดี ปล่อยให้มันหลง ปล่อยให้สิ่งทำทำงาน แล้วคอยเรียนรู้อาการต่างๆที่อาตมาพูดเบื้องต้นนี่แหละ นี่คือการออกมาจากการเพ่ง มันภาวะรู้สึกตัวจริงๆน่ะ มันไม่ใช่ไปติดอยู่กับกายแบบอันนี้นะ มันแค่อาศัยอ่ะ มีครูบาอาจารย์เขาเปรียบเหมือนเหมือนการเราเรามัดวัวมัดควายเนี่ย เหมือนตอกหลักปึ๊บเอาเชือกมา เหมือนควายเหมือน เหมือนควายเป็นจิตอย่างเงี้ย เชือกเป็นกายอย่างเงี้ย ถ้าเรามัดควายกับหลักเนี่ย มัดโดยเอาเชือกสั้นๆเอาควายเอาคอมันไปติดกับหลักอย่างเงี้ย มันไม่สบาย พอพอเห็นภาพไหม แต่ถ้าเราปล่อยให้เชือกยาวๆ แล้วมัดเนี่ย ควายมันก็เดินรอบอยู่ตามหลักเนี่ย แต่มันมันสบายกว่ากันเยอะ มันจะลุกก็ได้นั่งก็ได้เดินไปนั่นหน่อย เดินไปนี่หน่อย ไปกินหญ้าตรงนั้นก็ได้ ไปกินหญ้าตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเอาควายมามัดหลักแบบเชือกสั้นๆติดกันปึ๊กเนี่ย ดีพอดีมันก็ตาย มันหายใจไม่ออก เหมือนกัน คนเพ่งก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ เขาไม่ยอมปล่อย ไม่มายอมปล่อยบ้าง เขาจะให้มันติด เราต้องสังเกต ถ้ามันแน่นๆน่ะ ให้ปล่อยว่าง ปล่อยให้สภาวะทำงานแล้วคอยดู ไม่ต้องกลัวหลง รู้หลงเมื่อไหร่นั่นแหละ ภาวะรู้ชัดที่แท้จริงเขาเขาเกิดแล้ว พอเข้าใจไหม
ค่ะพระอาจารย์ มีคำถามมาทางแชทอีกนะคะพระอาจารย์ ยังเหลือเวลาอีกเล็กน้อย เอ่อถามว่า อันนี้ค่อนข้างยาวนะคะพระอาจารย์ กราบขอโอกาสเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าจิตสามารถแยกเห็นอาการต่างๆได้ แต่การแยกได้เด่นชัดและรวดเร็ว จะต้องมีการปฏิบัติในรูปแบบอย่างสม่ำเสมอ แต่พอเราปัจจุบันพยายามจะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบ ภาวะความหลงมันเข้าไปในความคิดมากมาย กว่าจะรู้สึกตัวมันช้ากว่ามีการปฏิบัติในรูปแบบ มีเทคนิควิธีใดที่ช่วยให้รู้สึกตัวและแยกตัวได้เร็วขึ้น หรือให้พยายามรู้สึกกายให้มาก หรือให้ปล่อยเลยตามเลย เพราะพระอาจารย์ท่านบอกว่าสติก็ไม่เที่ยง ให้ฝึกในชีวิตประจำวันเรื่อยๆ
จบแล้วนะคำถามเนี่ย
แล้วค่ะคำถาม
นี่แหละอีกคน อีกคนละอีกคนละ
<laughs>
ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่เห็นมาเป็นองค์ธรรมกันบ้างอ่ะ หลงเป็นองค์ธรรมตัวหนึ่งนะ รู้เป็นองค์ธรรมตัวหนึ่งนะ กายเวทนาจิตเราเรียนรู้กายเวทนาจิต ธรรมมันไม่ถึงตรงธรรมอ่ะ เราเลยพยายามจะไปทำอะไรมันก็ไม่รู้แทนที่จะเห็นว่า หลงก็ไม่ใช่เรารู้มันก็ไม่ใช่เรา ได้ก็ไม่ใช่เราเสียก็ไม่ใช่เรา แต่พอจิตมันมันมันให้ค่าทุกอย่าง มันก็เลยทุกข์กับการ การรู้การหลงเนี้ย ที่จริงมันมันมีภาวะหนึ่งที่มันภาวะที่จิตที่มันไม่ทำอะไรอ่ะมันเห็นอาการมันมันคิดว่าหลงก็ไม่ใช่ ไม่หลงก็ไม่เชิง มันเห็นแค่สภาวะแต่ไม่รู้ของของคุณโยมที่ที่ถามนี่อาจจะอาจจะจมเป็นหรือเปล่าอาจจะมาก็ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นภาวะที่จมก็ก็ฝึกรูปแบบ ให้เข้มแข็งก่อนก็ได้ที่มาพูดถึงนี่คือภาวะที่จิตมัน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 เป็นอัตโนมัติแล้วมันคอย มันตั้งมั่นโดยอัตโนมัติของมันแล้วเลยไม่ได้ไปทำอะไรที่อาตมาพูดนี่นะแต่ถ้าคนนั้นเขายังไม่ถึงจุดนี้ เขาก็กลับมากับฐานบ่อยๆกลับมาอยู่กับฐานบ่อยๆแล้วก็คอยคอยสังเกตกับฐานบ่อยแล้วก็คอยสังเกตอาการต่างๆเพื่อเห็นเพื่อให้จิตเขาเขาตั้งมั่นขึ้นมาก่อนถ้าจิตเขาตั้งมั่นขึ้นมาก่อนเขาจะเรียนรู้เห็นอาการต่างๆตามที่เขาเป็นเขาจะไม่ไปจับเอง ไม่รู้คนคนคนที่ถามนี่เขาจะ ตรงไหนเท่านั้นแหละ ถึงตรงธรรมหรือยังหรือยังเล่นกับกายอยู่เล่นกับกายอยู่เล่นกับกายอยู่ยังไม่ได้ไหลไปตามเวทนาจิต ธรรม ถ้าอยู่อยู่กับกายอยู่กับกายอยู่กับกายอยู่ จิตยังไม่ฉลาดยังไม่ยังไม่ได้เรียนรู้สภาวะพวกนั้น เขาก็ยังจิตก็ยังเข้าใจผิดยังเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเอาสภาวะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ พอเข้าใจกันไหม ที่อาตมาพูดมาเนี่ย รู้ก็เป็นเรา
ค่ะอาจารย์
หลงก็มาเป็นเราอีก
พระอาจารย์คะขอขอเรียนถามเพื่อ เพื่อความเข้าใจอะนะคะพระอาจารย์ คือ คือคำว่าที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าจิตเรายังไม่ตั้งมั่นเนี่ยเราก็จะจะไปกับความหลงหรือว่าเราจมไป ไอ้ไอ้ทางทางแก้เนี่ยมัน
อืม
คือคือ โยมคิดว่าโยมก็ยังไม่สามารถที่จะมนสิการอย่างนั้นได้อะนะคะที่ว่าจะเราจะเห็นมันนะคะถ้าอย่างนี้คำแนะนำของพระอาจารย์ก็คือว่าต้องกลับไปปฏิบัติที่รูปแบบให้ให้เข้มข้นกว่านี้ถูกไหมคะจนกว่า จนกว่าเราจะไม่ตามมันไป อย่างนั้นหรือเปล่าคะพระอาจารย์คือ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะอ้าวงั้นขอรบกวนพระอาจารย์อธิบาย
ไม่ใช่ กลับมาอยู่กับฐานบ่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่อยู่อยู่ในคอร์สนะ อยู่กับฐาน
ค่ะ
อยู่กับกายอย่างเงี้ยอยู่กับกายอยู่กับการเคลื่อนไหวกลับมาแล้วไม่ใช่กดไว้นะ
กลับมาก็
กลับมาแบบสบายๆนะ อ่า
ก็แปลว่าปฏิบัติในรูปแบบบ่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่า รูปแบบของอาตมาไม่ใช่รูปแบบยกมือนะ รูปแบบในใจอ่ะให้กลับมาบ่อยๆกลับมาบ่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆพอเข้าใจไหม
หมายความว่ารู้สึกตัวหมายความว่าเข้าไปรู้ไปไปไม่ไปไปเช็คไปเช็คในใจตัวเองบ่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าคะหมายความว่าอย่างนั้นเหรอคะ
เออ กลับมาอยู่กับรูปกับนามบ่อย
เอ่อ กับงานอยู่กับรูปกับนาม เอ่อวิธีกลับค่ะพระอาจารย์ขอขอขยายความนิดนึงค่ะพระอาจารย์ วิธีกลับนี่คือมนสิการถูกไหมคะถ้าถ้าโยมพูดอย่างนี้
ๆอ่ามันเห็น มันเห็นอาการกายไหมเห็นอาการใจไหม
อืม ค่ะก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะ
กลับมา ถ้ามันกลับมามันจะเห็นอาการกายอาการใจทำงานอยู่ ถ้ามันไม่กลับมันจะไม่เห็น มันจะจม เพราะว่าให้จิตมันกลับมามันจะเห็นรูปเห็นนามทำงานเก็บเห็นรูปเห็นนามทำงานเห็นรูปเห็นนามทำงานอยู่ หรือเอาอย่างนี้ก็ได้
และ ค่ะ
เอาแค่กายก่อนก็ได้ถ้าถ้ายังไม่เข้มแข็งกลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับกาย ไม่ใช่ว่ากลับเข้าไปเข้าคอร์สกลับไปเข้าคอร์สอันนั้นไม่ใช่อาตมาไม่ได้ถึงอย่างนั้นไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะกลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับกายพอกระทบกลับมาอยู่กับกายพอมันหลงกลับมาอยู่กับกายพอหลงกลับมาอยู่กับกายเพื่อให้จิตมันตื่นบ่อยๆจิตมันตื่นบ่อยๆเพราะจิตจิตมันหลงจิตมันจะไปจมจมอยู่กับความคิดอย่างเงี้ยยังอยู่กับอารมณ์อย่างเงี้ยถ้าเราตื่นออกมาอยู่กับกายตื่นมาอยู่กับกายเหมือนกับแยกแยกจิตออกมาแยกจิตออกมา
ค่ะ
อยู่กับฐานบ่อยๆอยู่กับฐานบ่อย
เมื่อเรารู้ว่าเราหลง แล้วเนี่ย
ๆอ่า
เมื่อเรารู้ว่าเราหลงน่ะ เราเราก็เห็นเราก็รู้ว่าเราหลง แล้ว
อืม
แล้วยังไงคะหมายความว่าหลังเมื่อเรารู้ว่าเราหลงเราก็ก็คือเรารู้แล้วว่าเราหลง ตรงนี้ใช่ใช่ใช่กลับมาหรือเปล่าคะ
อืม
ในในความหมายนี้ไม่หรือไม่ใช่คะ
ถ้าคนถ้ามันถึงตรงนั้นถ้ารู้ว่าเราหลงแล้วจิตมันมันตั้งมั่นขึ้นมาล่ะไม่ต้องกลับไปอยู่กับกายก็ได้อันนั้นเขาเรียกว่ามันเดินจิตได้แล้วจิตมันได้มันได้ทางแล้วจิตเขาตั้งมั่นแล้วแต่ถ้าคนที่ว่า ยังจิตยังไม่เข้มแข็งที่มันจมไปนานๆเนี่ย จมไปเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยหรอ จมไปชั่วโมงเนี่ยควรจะ ฝึกมาอยู่กับฐานบ่อยๆฝึกมาอยู่กับฐานบ่อยๆเพื่อให้จิตเพื่อให้จิตเขาเข้มแข็งให้จิตเขาตั้งมั่น พูดถึงว่าการหลงเป็นชั่วโมงเป็นวันอย่างนี้นะแต่ว่าหลงแป๊บหนึ่งหลงแป๊บหนึ่งแค่ตื่นออกมาตื่นออกมาก็ใช้ได้แล้ว รู้ว่าหลงก็ตื่นออกมารู้ว่าหลงตื่นออกมา
ค่ะถ้าหลงสักห้านาทีสิบนาทีอย่างนี้ถือว่า ถือว่าแย่ไหมพระอาจารย์ถือว่าถือว่าหลงเยอะไหมคะคือก็มันก็เกิดเป็นประจำก็เยอะเหรอคะ
ก็เยอะนะ ก็เยอะนะ <laughs> เยอะนะ ห้านาทีสิบนาทีก็ว่าเยอะนะ
ควร ควรจะรู้เร็วกว่านั้นถ้าถ้าอย่างนั้นโยมจะจะเร่ง speed ให้รู้เร็วกว่านั้นเนี่ย แล้วโยมควรจะปฏิบัติ ในในรูปแบบให้มากขึ้น หรือเปล่าคือคือไม่ได้หมายความว่าเข้าคอร์สนะคะปฏิบัติเป็นรูปแบบอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ อย่างนั้นหรือเปล่าคะเพิ่มชั่วโมงเพิ่มเวลา
อ่า ใช่กลับมา อ่ากลับมาอยู่กับกายบ่อยๆแล้วก็รู้สึกตัวบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆนั่นแหละ พอมันไม่รู้สึกตัวมันก็หลงไป ไปจมอยู่กับความคิด
ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละก็ฝึกกันแล้วกลับมารู้รู้สึกตัวบ่อยๆกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ ประมาณนี้แหละ
เออก็ก็อยากจะเร่งให้ก็ก็มันมันไม่ค่อยเข้าใจคือเราก็อยากจะเร่งให้มันรู้เร็วขึ้น
เข้าใจหรือเปล่า
ก็
อ่า
ก็ นอก
หลง หลงเมื่อไหร่รู้มันนั่นหลงเมื่อไหร่มันนั่นเดี๋ยวมันเร็วของมันเอง มันไม่มันไม่เร็วกว่าความอยากหรอก
อ๋อ
อ่าหลงหลงแล้วทิ้งเลย
มันไม่มีเคล็ดลับเคล็ดลับที่ทำให้เราเรารู้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้มีไหมคะพระอาจารย์
อาตมาไม่มี แต่คนอื่นไม่รู้
<laughs>
แต่อาตมาฝึกมาอย่างนี้อาตมาหลงแล้วอาตมากลับมารู้หลงแล้วกลับมากลับมารู้แล้วมันเติบโตของมันเอง ยิ่งหลงเท่าไหร่ก็กลับมาบ่อยๆหลงเท่าไหร่ก็กลับมาบ่อยๆ
ก็ต้องคอยเตือนตัวเองก็คือก็ต้องคอยเตือนตัวเองถูกไหมคะพระอาจารย์
เดี๋ยวก็รู้เร็วของมันเอง
เราก็คอยเตือนตัวเอง
อ่า เตือนตัวเองว่า
หลงอยู่หรือเปล่า
พยายาม พยายามอย่าไปคลุกคลี พยายามพยายามอยู่กับตัวเองบ่อยๆพยายามหาหาเวลาอยู่อยู่คนเดียวบ่อยๆถ้ายังไม่เข้มแข็งอะอย่าไปคลุกคลี
อืม
ถ้าชอบคลุกคลีให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนนิสัย เลิกคลุกคลีเลิกไป คุยเรื่องชาวบ้านเขาประมาณนี้แหละอยู่คนเดียวเงียบๆประมาณนี้แหละถ้าอยู่คนเดียวเงียบๆมันจะช่วยได้เยอะ แต่อาตมาไม่จำเป็นอาตมาไม่ค่อยอะไรกับใครหรอก
แล้วอยู่คน
มีคนอยู่แต่ไม่
แล้วอยู่คนเดียว
เออ
ค่ะ อยู่คนเดียวยังไงที่จะไม่คุยกับตัวเองล่ะคะพระอาจารย์
เออ ก็คุยไปแต่คุยตัวเอง
อ๋อคุยได้
คุยตัวเองคุยได้นะคุยได้คุยเรื่องธรรมะนะ คุยเรื่องธรรมะในใจเนี่ยอ่า
ค่ะค่ะ อ๋อ ไม่อันนั้นค่ะค่ะก็เข้าใจนิดหน่อยนะคะพระอาจารย์
อ่า
กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
ค่ะ